ตรนี้ ปุกกุสาติเป็นชื่อของชายคนหนึ่ง ซึ่งพระพุทธองค์ได้พบและสนทนาธรรมด้วยในบ้านพักของนายช่างหม้อ ในพระบาลีไม่มีข้อมูลประวัติว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่ในอรรถกถามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเขาอย่างละเอียด บทประพันธ์เรื่องกามนิตแต่งโดยคาร์ล เจ เลรุก ได้หยิบเอาตอนปุกกุสาติพบพระพุทธองค์ที่โรงช่างหม้อมาผูกเป็นนิยาย โดยให้เป็นพระเอกของเรื่องในชื่อกามนิต นางเอกในเรื่องชื่อวาสิทถี แต่ก็กล่าวถึงชีวิตของกามนิตแต่หนหลังต่างไปจากปุกกุสาติในอรรถกถา เรื่องเล่าโดยสังเขปในอรรถกถามีดังนี้ ปุกกุสาติเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่ง